หลายคนทักเข้ามาถามหมอเอินเวย์ค่ะ มีอาการปวดข้อมือจี๊ดๆ เกิดจากสาเหตุอะไร สามารถรักษาได้ไหม เอินเวย์มีคำตอบค่ะ อาการปวดข้อมือเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ และยังมีลักษณะการปวดที่แตกต่างกัน เช่น ปวดตื้อๆ ปวดแบบเหมือนโดนเข็มทิ่ม ปวดข้อมือจี๊ดๆ ปวดแบบชาๆ เจ็บแปรบที่มือ หรือในบางรายอาจนิ้วบวม ข้อมือบวม รู้สึกร้อนบริเวณข้อต่อใกล้กับข้อมือ มาดูกันค่ะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง 1. ปวดจากเส้นประสาทถูกกดทับ จะปวดข้อมือจี๊ดๆ ร่วมกับมีอาการชา รู้สึกยุบยิบตรงข้อมือ คล้ายกับเป็นเหน็บชา หรือรู้สึกแสบร้อนบริเวณมือด้วย ซึ่งเป็นอาการปวดข้อมือแบบหนึ่งที่พบได้บ่อย 2. ปวดจากโรคข้อเสื่อม ทั้งข้อเข่าเสื่อม ข้อมือเสื่อม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ และในผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคข้อเสื่อม ซึ่งอาจเป็นผลมาจากพันธุกรรม การบาดเจ็บ หรือใช้งานข้อมือมากเกินไป ซึ่งจะมีอาการปวดขัดข้อมือเวลาใช้งาน เคลื่อนไหวข้อมือได้ไม่สุด 3. ปวดจากเอ็นข้อมืออักเสบ เกิดจากปลอกหุ้มเอ็นบริเวณข้อมือมีการอักเสบ ทำให้เกิดอาการบวม และรู้สึกปวดบริเวณข้อมือด้านข้างหัวแม่มือ และปวดข้อมือจี๊ดๆ ในบางรายจะรู้สึกปวดร้าวไปถึงแขน และจะปวดมากขึ้นเมื่อใช้งานข้อมือและหัวแม่มือซ้ำๆ 4. กลุ่มอาการผังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ โดยเกิดจากเส้นประสาทในข้อมือถูกเอ็นผังผืดเบียดทับ ทำให้รู้สึกปวดข้อมือ และมีอาการชาบริเวณนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง รู้สึกแสบร้อน นอกจากสาเหตุที่กล่าวไปแล้ว ผู้ที่ป่วยเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ โรค SLE โรคแพ้ภูมิตัวเอง ก็มักจะปวดตามข้อต่างๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ การแพทย์จีนได้จัดโรคข้อเสื่อมหรือเข่าเสื่อมให้อยู่ในกลุ่มโรคชาและปวดเมื่อย ซึ่งมีสาเหตุสำคัญจากตับและไตอ่อนแอ ตับมีหน้าที่ในการสังเคราะห์สารตั้งต้นในการซ่อมแซมเอ็นที่ยึดเหนี่ยวข้อ ส่วนไตมีหน้าที่ในการสังเคราะห์สารที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม เพื่อนำไปซ่อมแซมกระดูกและกระดูกอ่อนส่วนที่สึกกร่อน ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ พิษเย็นและพิษชื้น ทำให้หลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณข้อเข่าติดขัด ขัดขวางการไหลเวียนของเลือด และพลังลมปราณจนเกิดอาการปวด เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีน เพื่อระงับอาการปวด ซ่อมแซมโครงสร้างของข้อ เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ข้อและเส้นเอ็น ช่วยซ่อมแซมโครงสร้างข้อเข่าที่เสื่อมลงจึงช่วยให้อาการปวด บวม แดง หรือมีเสียงดังที่เข่า และอาการอื่นๆที่เกิดจากข้อเข่าเสื่อมดีขึ้น การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399